เอาเฮ้ยหายแล้วเอาแล้วโดนเย็บแล้วเฮ้ยโอ้ยเอาดิโอ้ยคืนเอาดิเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ บินมาไกลนะบินมาไกลเพื่อมาโดนต่อยนะครับว้ายคนอะไรโดนเด็กต่อยว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่เอาจริงเหรอไม่เอาจริงใช่ไหมได้ได้ผมต่อยแรงเองมามาดิ เออจิ๊กจักหลอกไม่มีอะไรครับเป็นคนหลอก ไม่ให้เขาหลอกง่ายๆนะคนนี้อย่าไปหลอกเลยเออหลอกไม่ได้นะเด็กคนนี้นะ บอกไปเลยนะหลอกไม่ได้นะครับ โอ้ย โอ้ย สายตาเขายังเหี่ยว อ่า โอ้ย คิ้วอย่างพันนาเอ้ย จมูกเขายังคันสอน อ่ะ เออหลอกไม่ได้นะเด็กคนนี้หลอกไม่ได้นะครับเฮ้ยเอาหลอกไม่ได้นะครับบอกไปเลย อ่าเห็นไหม มามา
มีรองเท้าห้าสิบโลนะถ้าถอดแล้วจะพิ้วเลยนะ
อ่า เฮ้ยถุงเท้าด้วยถุงเท้าด้วย
ห้าสิบโลเลยเหรอ ไอ้ไอ้นี่อะดราก้อนบอลเหรอ
มา อ่า
รองเท้าห้าสิบโลไหม
มาเลยมาเลยมาเลย
ดราก้อนบอลหรือเปล่า
เดี๋ยวรอแปลงร่างก่อน
มาเล่นมาเล่นเอาไป เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว อะไรอะไรเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
เอาแล้วเอาแล้วถอดรองเท้าแล้วเฮ้ยได้เลย เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่ไม่โดนเอาดิเอาเอ้ยเอาดิแบกเอาดิยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงตีนตีบล็อกบอลเอาดิเฮ้ยเฮ้ยนี่ดึง หลอกไม่ได้นะครับหลอกไม่ได้นะครับเด็กคนนี้หลอกไม่ได้บอกกันเลยนะ
เอาถ้าใกล้ใกล้เล่นเลยนะใกล้เลยนะ
อ่า รักไก่ได้เดียวนะห้ามหลอกนะครับ ดู โอ้ยจังหวะสองไปไงแบ็ค เออ จักจึกจักเออเนี่ยฮุกอัพได้ไหมแบ็คอัพที่ตอกที่ ต่อยมาเอาโอ้ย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 โดนโดนโดนเออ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 เนี่ยไปครับผม ไปเร็วเร็วไปแบ็คมาเร็ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหมดเว้ย หมดแล้ว ตอนนี้ครับตอนนี้คิ้วอย่างคณาก็ไม่ใช่แล้วฮะ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสิครับโอ้ยเอา ดูเลยครับนาทียี่สิบนะ อีกห้าที เอาแล้วครับมาแล้วจึกไปจึกไปเอ๊บ เอ๊บไม่โดนไม่มาโอ้ยท้องนี้ครับ ลูกนี้ดึงอัพแล้วแบ็คนะ แล้วแล้วไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย เขาไม่เดินเราเดินบี้เอาเลยแบ็คเราสดกว่าเรามีแรงเขาไม่มีแรง มีฝีมือจะไม่มีแรงก็เท่านั้นนะครับไปกระแทกไปเสียบเสียบเสียบอุ้ยแยกแยกปล่อยปล่อยปล่อยอ่าไปเดินเสียบลุยแบ็คลุย
เรื่องแพ้
หมดเวลายัง
ยัง
อีกห้าทีอีกห้าที
เร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว
สี่สิบวิสี่สิบวิ
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยเร็วไปแบ็คเดินเสียบอย่าเดินตามแบ็คเดินดักเดินดักดิเดินดักเฮ้ยเดินดักไว้เดินดักไว้ เขามีมือแล้วเขามีมือเขาเหนื่อยเรื่องเขาเหนื่อยเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ดูด้วยเขาอายุเท่าไหร่แล้ว
เก่าเกมเก่าเกม